<laughs> พี่เสือบอกแล้วนะฮะใครตื่นเช้ามาดูพี่เสือเนี่ยโชคดีนะจะได้เห็นภาพสวยๆงามๆอะไรแบบนี้เนาะนะฮะ งาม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 เหลือเกินนะ FC จ๋านะฮะสุดยอดสุดยอดนะฮะงดงามมากนะครับผม เช้าวันใหม่ 1 พฤศจิกา 2565 นะฮะ อยู่กับเสือพาไปนะครับผมอย่าลืมรับชมโฆษณากดไลค์แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ดูทั้ง2เครื่องด้วยนะครับผมมาตอนนี้ไลฟ์2เครื่อง2 EP นะครับผม โอ้สวยสวยสวยนะฮะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่า แสงจากดวงอาทิตย์นั้นจะส่องมาโดนที่ตาพอดีนะครับผมนะครับ EP ที่1นะฮะอย่าลืมกระโดดด้วยเด้อนะฮะ200ท่านนะฮะอย่าลืมกระโดดไปด้วยนะครับผม ท่านที่ดู EP ที่1นะครับช่วยกระโดดไปหน่อยนะครับผมช่วยกระโดดไปหน่อยนะครับผม นะโดดไปดูต่อที่ EP 2นะครับผม ช่วยดูโฆษณาให้ทั้ง2 EP เลยนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะเดินไปตรงจุดอื่นต่อนะครับผม คุณไทเกอร์หญิงสวัสดีครับผม นะคุณสุมาเขาชื่อสุมาธิการเนาะนะฮะพี่เสืออ่านผิดเมื่อกี้นะฮะสุมาธิการนะฮะสวัสดีนะครับผมขอบคุณนะครับ นามสกุลเตชะชื่อนะฮะขอบคุณครับผมคุณน้อยๆสวัสดีครับผมคุณเจนคุณเอบิตาก้านะฮะขอบพระคุณครับ คุณนี่สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ เสือยอดนักสู้ขยันแต่เช้าขอบคุณคุณบันรูมนะฮะขอบคุณนะครับ อ่ะปะนะไปเดินดูความงดงามขององค์ปู่รอบๆนะฮะทุกคน นะสวยงามจริงๆนะฮะตอนนี้นะฮะ นะสรีระทั้งห้าก็ นะทีมช่างสุดยอดนะฮะปั้น นะครับ ต่อเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมครับต่อไปก็เหลือแต่การขึ้นเกล็ดเท่านั้นเองนะฮะ นะคาดว่าอีกไม่เกิน1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก็เสร็จนะทุกคนนะครับ
วันที่1จะขอพรให้ FC จะขอ โชคลาภให้ FC นะคะยาย
โอ้มุมนี้ก็สวยนะทุกคน นะมุมเมื่อกี้เรามองเห็นแสงสะท้อนนะฮะแต่มุมนี้เราเห็นแสงกระทบนะทุกคน อ๋อ สวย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 นะฮะ
ให้วันนี้ทุกคนรวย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 
เห็นไหมครับผมนะสวยสวยสวยมากเลยนะครับ
ขอให้ FC รวยทุกคน
ทีมช่างนี่เขาทำเร็วมากนะเพราะฉะนั้นนะฮะ พี่เสือเชื่อว่าการปั้นนะไม่น่าจะเกิน1 อาทิตย์อย่างแน่นอนนะฮะ คุณดวงใจบุญมากระโดดมา2 เครื่องเลยคุณสมจิตสวัสดีครับผมขอบคุณครับ คุณน้อยๆนะฮะขอบคุณครับ
ช่องยายไม่รู้มัน
ยายไปจุดธูปแล้ว
เดี๋ยวอันช่องยายน่ะคนมองไม่เห็น
ฮะ
40 นาทีแล้วคนก็ยังไม่มี
คนยังไม่เข้ามา
เออแล้วยายลงสองรอบสามรอบแล้วนะมันปิดการมองเห็นมากเลยอ่ะยังไม่ถึง100ไลค์เลยอ่ะ
แชร์ลงชุมชนเลยยัง พี่นิกมานี่มานี่มาดูเขาจุดธูปมาพี่นิกมา
เนี่ย38 นาทีกำลังได้ 100
ตรงนี้แล้ว มายายมาจุดธูปแล้วเร็วเร็วเร็ว
กำลังหา
นี่ถ่ายเสือกับนิกขึ้นปกสิคนจะได้ดูเยอะๆเนาะพี่นิกจะยากอะไรทำ YouTube มันจะยากอะไร
โอเคเดี๋ยว มา
มาพี่นิกมา มาพี่นิกมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ทำปกก่อน
ก็เสือบอกว่าถ่ายรูปแล้วเปลี่ยนปกนี้มาให้
ก็รีบถ่ายตอนนี้เลย
ไอ้นิก อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละแป๊บอยู่นิก
พี่นิกมาตรงนี้มาเลย
อย่านั่งลงเหมือนเมื่อกี้นะ
มาพี่นิกมา
พี่นิกเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
พี่นิกเดี๋ยวยายจัดการให้เดี๋ยว
ไ
ไหน
อ้ เร็วเร็วทำไมช้าจังเลยยายสมอนไปยกขากล้องเสือมาด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พอแล้วเอาแค่นั้นแหละ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยหากล้องยังไม่เจอเลย
โอ้ยยายสมอนเอ้ย
เอาน่ะเอามาพี่นิก
ไม่ต้องให้หันหน้าถ่ายไปเลย
โอ้ยฉันนอนให้แล้วโอ้
เสืออายุขากล้องเสือมาด่วนเลย
โหอันนี้ก็จะมาเลียปาก
เร็ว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 
จะเลียปากเฉยเลย โอ้ยเนาะ คือมันสูงแท้
ก็งอลงสิ
เห็นแล้วเดี๋ยวกดไฮไลท์ให้อยู่เฉยๆอยู่ตรงนั้นแหละกดแล้ว